ถ้าคุณชอบปลูกต้นไม้ที่บ้าน คุณต้องจำวิธีนี้ไว้ ไม่ว่าจะปลูกอะไร ใบก็จะเขียวขจีเหมือนเคลือบแว็ก ไม่เหลืองไม่ร่วง และยังโตเร็วและดี ด้วยประสบการณ์ปลูกต้นไม้กว่า สามสิบ ปีของฉัน บอกเลยว่าการปลูกต้นไม้แค่รดน้ำ ไม่ถึงครึ่งปีก็เหี่ยว ฉันปลูกต้นไม้ไม่เคยใส่ปุ๋ย แต่ต้นไม้ของฉัน ก็ยังคงงอกงามและออกดอกไม่หยุด แค่ใส่สูตรเล็กๆนี้ในกระถาง มันสามารถกระตุ้นเซลล์รากให้เติบโตเร็ว ทุกครั้งที่รดน้ำ เพียงแค่โรยในกระถาง กวักมรกตที่ไม่ออกดอกมานานใช้ไม่กี่ครั้ง ไม่นานก็ออกดอกเต็ม ต้นไม้ที่ไม่ค่อยโตใช้ไม่กี่ครั้ง ก็ออกดอกจนใบไม่เห็น ต้นชาที่ไม่ค่อยโตใช้ไม่กี่ครั้ง สามารถฟื้นฟูชีวิตใหม่ เฟื่องฟ้าที่ไม่มีใบใช้ไม่กี่ครั้ง ไม่นานก็แตกกิ่งใหม่ พืชน้ำใส่ลงไป รากขาวใหญ่และดี รวมถึงต้นเงินและต้นโชคดี มันใช้ได้กับพืชทุกชนิด เราแค่โรยหนึ่งช้อนในกระถางทุกเดือน รดน้ำให้ต้นไม้ที่บ้านอิ่มและสุขภาพดี ใบเขียวขจี รากใหญ่แข็งแรง ออกดอกใหญ่และเยอะ เพราะมันเป็นเครื่องกระตุ้นดอกที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนปลูกต้นไม้หลายแสนคน รีบใช้กับกวักมรกตที่บ้าน ต้นชาบานเย็นเฟื่องฟ้า และอื่นๆ ทุกครั้งที่รดน้ำก็จะปล่อยแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่จำเป็นในการออกดอก โดยไม่ทำให้ต้นไม้ไหม้ และที่สำคัญมันใช้ได้กับพืชที่ออกดอกและผลทุกชนิด หากสนใจคลิกดูวิดีโอเพื่อซื้อได้เลย